แหม หัวล้านๆแบบนี้ต้องเคาะสักโป๊กโอ้ย แมวอ้วน ขึ้นรถจะไล่บดแมวให้แบน โอ้ยทำไมต้องปั่นจักรยานพังๆด้วยฟาร์ <laughs> โอกาสมาแล้ว จับมัดซะเลย
ว้ากเบรกไม่อยู่ ใครมันมาทำหลุมวะ เสร็จเราไอ้คองบ้า
ปล่อยเพื่อนข้าเดี๋ยวนี้ หรือไม่งั้น โป๊ก โอ้ย แมวไม่ใช่กลองนะโว้ย เฮ้ย มัดคู่แบบนี้ได้ส่วนลดไหม จะโดนต่อยคู่แทน อย่าห่วงเพื่อนเลย ฮีโร่แพนด้ามาแล้ว คราวนี้พวกเอ็งสิที่ติดโปรโมชั่น มัดแพ็คคู่ ดีมาก ปล่อยฝูงนักบินดำออกมาเลย แค่นี้เองเหรอ โอ้ย นี่มันพังยับกว่าโดนผึ้งต่อยอีกอื้อ เฮ้อคราวหน้าไม่ไปมีเรื่องกับคิงคองแล้ว เออแต่กูกลัวจะมีภาคสองว่ะเพื่อน
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บหัวโนเท่าลูกมะพร้าวเลยตู แค้นนี้ต้องชำระ